วันนี้พามาชมปั๊มนะครับ คูโบต้า 5 ตันนะครับ จากจังหวัดสุราษฎร์เฮียเขามาด่วนนะครับ เราก็เลยไม่ได้ถ่ายตอนเปิดนะครับ เรามาดูตอนเราเตรียมของประกอบเลยแล้วกันครับ นี่แลบให้แล้ว เพจวาล์วแลบให้แล้ว หัวนิ้วเก็บให้แล้วครับ นี่เฮียเขามาสุราษฎร์เราอยากให้เขากลับเลยนะครับพอดีเราไม่ค่อยมีงานนี่แหละ เราก็เลยเร่งให้นะครับ 5-6 คนลุมลูกเดียวเลยนะครับนี่ เดี๋ยวลองดูก่อนว่านี่เปลี่ยนซีลชุดซ่อมเกียร์ปั๊มครับ เป็น O-ring พวกวาล์วให้นะครับ เก็บหน้านะครับ แต่จริงๆเราเปิดมาก็ไม่ขี้เหร่นะครับ ของเฮียเขาแต่ก็ของเราทำตัวนี้ก็สวยกว่าเดิมครับ นี่สวยกว่าเดิมนะพี่เขาเห็นอยู่แล้วแหละ อ้าวนี่อันนี้ปุ๊บ บล็อกกำลังกลับสปริงให้อยู่นะครับขอดูก่อนกลับก็ได้นี่ เราจะล้างสปริงให้นะครับ นี่ดูหน้าบล็อกให้สวยก่อนก็ได้เดี๋ยวช่างก็จะ ไปประกอบสปริงละนี่เนียนๆครับ นี่ให้พี่เขาดูด้วย ทีนี้เราก็จะประกอบพร้อม test นะครับ ให้ลูกค้าได้กับสุราษฎร์นะครับ KX 161นะครับ ขับมาจอดลอยนะครับนี่ แต่เฮียเขายัง ถ้าเกิดคนอื่นจะเล่นมุกนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่า มันไม่เสร็จเดี๋ยวมันจะเสียเวลานะครับ เรา แต่ FC มาแล้วเราไม่ไล่กลับนะครับ <laughs> ถ้าแรงก็เอากลับเลยแต่ไม่แรงก็ต้องขอตัวครับเนี่ย รอชมครับผม test ส่งงานปั๊ม KX 161จาก สุราษฎร์สุราษฎร์ใช่ไหมพี่ พี่เขามาเราเกรงใจนะครับ เรามาลุมให้นะครับ พอดีเราไม่มีงานนะครับ นั่งเฉยๆกันอยู่ <laughs> พี่เขามา ติดเครื่องครับส่งงานให้พี่เขาหน่อยครับผม ครับผม ปั๊มชาร์จปั๊มชาร์จเราเปลี่ยน O-ring ให้นะครับ เล่นอีกหน่อยนึงก็ได้เบาๆเบาๆเบาๆไปต่อไปเลยก็ได้หน่อยนึงเหลือนะครับ นี่เหลือ60 70 80ยังได้เหลือนะพี่นะเหลือเบาพอแล้วพอแล้วเอาคุณเอาประมาณสี่เอา50ไปหน่อยเอา50รอไปเลย เอา50รอไปหน่อยอีก เอา50เลย เอาโอเคปล่อยเลยไปไว้น่ะ อันนี้ขึ้นหน่อยนึง โอเคครับเนี่ยปั๊มชาร์จจะนิ่งนะครับ ปั๊มใหญ่ครับผม โหลดนะครับ อีก อีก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 300โอเคเบาเบากัน ขอขึ้นอีกรอบหนึ่งครับ อีกรอบหนึ่ง อีก นิ่งนะครับ300นิ่งๆครับผม โอเคครับ ส่งงานปั๊มจากสุราษฎร์นะครับผม เดี๋ยวลองส่งงาน มาวันเดียวกลับอีกแล้วครับ ช่วงนี้เราเจองานด่วนนะครับ เราก็ เห็นใจพี่เขานะครับ มาไกลไม่อยากให้พี่เขานอนรอ โอเคครับ ส่งงานครับผม